สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมา วิ่งออกกำลังกายตอนเช้ากันครับ ตอนเช้าเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับ ตอนนี้ก็ ตีสี่กว่าๆ กำลังจะตีห้า เชิญชวนทุกท่านมา วิ่ง วิ่งออกกำลังกายกันตอนเช้าครับ เราวิ่งกันสักหน่อยหนึ่งเล็กๆน้อยๆวันนี้ ถนนใหม่ เขาสร้าง ริมตลิ่ง เขาสร้างถนน คนเดินริม คลองข้างๆครับถนน เขาเรียกน่าจะเรียก คลองกลางถนน ด้านซ้ายขวาเป็นถนนอันนี้เขา สร้างใหม่ เขาเท ยาง ถนนสำหรับ คนเดินคนวิ่งเล่น วิ่งกัน ใหม่ๆเพิ่ง ใหม่ๆเลยครับ นี่ครับปรับภูมิทัศน์ วิ่งเรื่อยๆฮะ เอาสักวันละเล็กละน้อย วิ่งถนนใหม่ วิ่งไปเรื่อยๆครับ วันนี้อากาศเย็นครับ ยี่สิบสององศาครับดู อุณหภูมิแล้วยี่สิบสององศาครับ เหงื่อไม่ออกครับวันนี้ พออุ่นๆ เอาละครับ วิ่งได้ระยะหนึ่งแล้ว ได้เวลา ได้ระยะทาง ได้ระยะทางได้ ระยะเวลา เหงื่อออกนิดๆครับ อากาศเย็นยี่สิบสององศา เหงื่อไม่ออก เชิญชวนทุกท่านมา ออกกำลังกายครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งวิ่งหรือการเดิน ออกให้เหงื่อออกซึมๆ ก่อนที่จะไปทำอะไร ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง โชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ